สวัสดีครับ นักพัฒนาพื้นที่ต้นแบบอำเภอเวียงเก่า วันนี้ออกตรวจสอบนะครับ การขุด แปลงโคกหนองนาโมเดล3 ไร่ของคุณพ่อพิชัยแก้วยม บ้านหนองตะปูนหมู่ 4นะครับ ตำบลในเมือง ตอนนี้ก็ เป็นการขุดของวันที่ 3 นะครับ ก็มาดูสภาพ เดี๋ยวเราจะตรวจสอบแต่ละจุดนะครับว่ามีจุดไหนที่ มัน น่าจะแก้ไขปรับปรุงหรือว่าปรับแบบ เราไปดูแต่ละจุดเลยครับที่มีปัญหาแล้วก็ตัวไหนที่พอทำได้บ้างครับ ตัวนี้ก็คือ slope ในชุดดินเดิมลงมานะครับ ก็เกิดการสไลด์ตัว เพราะว่าน้ำ
30 30 30 10 คือสูตรพลิกชีวิต
เป็นช่วงนี้อาจจะเป็นใกล้แหล่งน้ำ เดิม ก็ทำให้สไลด์ตัว
ของเกษตรกรไทย
จะแก้ปัญหาก็คือปรับแต่งใหม่ นิดหน่อย ส่วนในเรื่องของตัด slope ลงไป
พี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร
ในจุดความลึก นะครับตัวนี้ใช้แบบมาตรฐาน
่ จำสูตรเด็ดนี้ไว
2 ต่อ 3 บ่อนี้จะเป็นรู้สึกว่าจะเป็น้บ่อที่2 นะครับ
ใช้สู่เส้นทางความยั่งยืน
1,450 ลูกบาศก์เมตรเนี่ย
ประยุกต์หลัก
ทางเจ้าครัวเรือนเจ้าของแปลงนะครับต้องการที่จะขุดลงไปให้ได้
ทฤษฎี ใหม่
7 เมตร
พ่อหล
แต่ตอนนี้
วง
น่าจะ
จัดที่ดินเป็นส่วนให้สมดุล
เกิดปัญหาเรื่องเจอตาน้ำนะครับตามข้อกำหนดก็คือเจอตาน้ำไม่สามารถขุดต่อได้ก็ให้ปรับใช้
พอเพียง
แบบแคตตาล็อกในการที่จะ
ให้มีแหล่งน้ำมีสวนไรนา
ประเมินความลึก แล้วก็รูปแบบของบ่อ
ในรูปแบบที่เรียกว่า โคกหนองนาโมเด
จุดนี้เป็นจุดที่ใช้ในการยืนของแมคโคร
ล โคกหนองนาเน้นดินนาเพื่อชีวิต
ถ้าเราจะขุดลงต่อนี่น่าจะเกิดปัญหาในเรื่องของ
สร้างคุณภาพชีวิต พิชิต
รถอาจจะขึ้นยากลำบาก
ความยากจน
ก็คงจะปรับเป็นแบบแคตตาล็อก
ทฤษฎีใหม่
เก็บงานในบ่อนี้
พ่อหลวงเพื่อปวงชน
ก็ดูถึงความลึกแล้วก็คำนวณคิวดินต่อ
น้อมนำมาใช้ไม่สับสน
พื้นที่โดยรอบ
ในโคกหนองนาโมเด
ขนาด 2 สัดส่วน2
ล
ต่อ 3นะครับ ก็จะมีพื้นที่ 60 เมตรคูณ 80 เมตร ก็ยังเหลือพื้นที่ที่จะ ขุดคลองในการรอบแปลงนานะครับ ทำบ่อน้ำได้1บ่อ จากปัญหาที่เกิดขึ้น บ่อแรกที่ขุดก็คือเจอตาน้ำบ่อที่2ก็คือความลึกไม่ได้
30 30 30 10คือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย
เจอตาน้ำซะก่อน เราจะมาออกแบบร่วมกันกับครัวเรือนแล้วก็ผู้รับเหมาขุด
พี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่
ในเรื่องของการทำ คลองรอบแปลงนาครับ
จำสูตรเด็ดนี้ไว้ ใช้สู่เส้นทางความยั่งยืน ประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่ พ่อหลวง จัดที่ดินเป็นส่วนให้สมดุล พอเพียง ให้มีแหล่งน้ำมีสวนไรนา ในรูปแบบที่เรียกว่า โคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินนาเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิต ความยากจน ทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล